ก่อนจะรับชมคลิปก็ต้องขอขอบคุณ 100 Subscriber ด้วยนะครับ อยู่ให้กำลังใจผมไปนานๆนะ ไปดูคลิปกันเลย โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่ในเกม ARK กันเช่นเดิมนะมา สำหรับ part นี้นะครับ เราก็มาอยู่ใน เจ้าถ้ำเยติเหมือนเดิมเนาะ เราจะมาต่อกันเลยนะครับ มันยังมีอีกเทคนิคนึงเนาะที่ เรายังไม่ได้บอกท่านผู้ชมไปนะครับ นั่นก็คือไอ้เจ้า drop แดงเนาะ มาวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า วิธีการฟาร์ม drop แดงเขาฟาร์มกันยังไงนะครับมา แล้วก่อนอื่นเราต้องเข้าไปก่อนนะครับ เป็นทางเดิมเลยเนาะเข้าไปตรงทางที่ ไปเอา artifact เลยแต่ว่ามันจะอยู่ก่อนที่จะถึง artifact นะครับมา ไปเลย เดี๋ยวสำหรับใครที่ยังลงไม่เป็น ก็ตามผมมาเลยก็ได้นะครับ มันเป็นทางไปเลยเนาะ โอเคไปเรื่อยๆเลย ในส่วนของตัวนี้ผมก็ได้เตรียมของมาเนาะ นี่ในสิ่งที่ผมเตรียมมานะครับ ก็ประมาณนี้ ไอ้พวกแพลตฟอร์มนะครับเอามาวาง ก็นิดๆหน่อยๆเนาะ ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะทนหนาวได้หรือเปล่าแต่ว่าเข้ามาลึกขนาดนี้ยังไม่หนาวก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ครับเปลี่ยนมาเป็น เกราะเหล็กเป็นบางส่วนแล้วเนาะ หลังจากที่ไปลงถ้ำสกายลอดมานะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ป่ะวะถ้ำสกายลอด บ้าไปแล้ว โธ่ ผมก็ลืมนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เราก็เลี้ยว ขวาลงไปเลยเนาะ เป็นทางที่ปกติมากนะครับ ตรงนี้ ล้อขวาลงไปเลย ที่มันเหนื่อยเร็วเพราะว่าน้ำหนักตัวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มันจะถึงตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวไปกันเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่รีบเนาะ ก็คุยกันไปเรื่อย มาถึงตรงนี้นะครับ มันจะเป็น ทางข้ามน้ำเนาะ ให้เราข้ามไปแล้วก็ออกซ้ายครับ จะสังเกตตรงนั้นเนาะ มันจะมีไอ้กล่อง Explorer Note นะครับ ให้เราข้ามไปเนาะ เฮ้ย หมาตัวนี้สีสวยจัง เวลที่ 780 นะครับ เดี๋ยวสักวันเนาะเราจะมาจับกันเนาะ ไอ้เจ้า หมาป่าถ้ำเนี่ย เพราะว่าเวลเยอะมากเลยนะครับ แจ้งเตือน TikTok ก็เด้งเนาะ โอเคช่างมัน สำหรับใครที่อยากติดตามนะครับ TikTok เนาะ ก็ชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับ ไปติดตามกันได้เนาะ เดี๋ยว ในช่อง TikTok ก็จะมีไลฟ์สดนะครับ เล่นเกมไปเรื่อยเปื่อยเนาะ ก็จะมี Portal Knight บ้าง ARK บ้างนะครับ อยู่ที่ว่าวันนั้นจะฟาร์มอะไรเนาะ โอเคมา ก็มาตามทางเรื่อยๆนะครับ พูดฆ่าเวลาไปเนาะ โอเคเราใกล้จะถึงแล้วนะครับเนี่ย ข้ามมันนี้ไปแล้วก็เดินอีกแป๊บนึง พูดให้กำลังใจไปงั้นนะครับมันก็เหลืออีกไกลอยู่ ไปข้ามมาเรื่อยๆเลย ปึ๊บ มาสำหรับใครที่ไม่อยากฟังผมบ่นก็ สามารถข้ามวิดีโอไปได้นะเพราะว่า ผมก็อยาก บ่นอยากกันนั้นไปเนาะเรื่อยๆเปื่อยๆ โอเคข้ามไปเลยมาถึงตรงนี้ มันหนาวนะครับมันเจ็บด้วยเนาะ ว่าในน้ำมัน คงจะเย็นแหละอยู่ในถ้ำแบบนี้ นี่เหมือนว่าเรากำลังจะจอแดงแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห ไม่ได้เตรียมอาหารมาด้วยเซ เอาแล้วจะอยู่รอดหรือเปล่า ส่วนไอ้เจ้าตัวในถ้ำนี่ก็คือสีมันจะ ดูดีเนาะ ค่อนข้างดูดีกว่าตัวข้างนอกเยอะเลยนะผมว่า โอเคไปเรื่อยๆนะครับตามทางมาเลยเนาะ สำหรับคลิปสอนการลงถ้ำเยติก็มีให้ ชมอยู่นะครับไปรับชมกันได้เนาะ พิมพ์อยู่ในช่องผมเลยมันจะเขียนชื่อว่าสอนลงถ้ำเยตินะครับบอกเส้นทางเนาะ สำหรับคลิปนั้นก็จะรวดลับหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นการเจาะจงเลยเนาะสำหรับการบอกทาง อันนี้ผมก็ไม่ได้มาบอกทางนะครับผมจะมาบอกการ ฟาร์มดรอปแดงนะว่าเขาฟาร์มกันยังไงมาเรื่อยๆเลยเนี่ย ใกล้จะถึงแล้ว โอเค ขอหยุดแป๊บนึงนะมาชม เจ้าเยตินะครับโอ้โห ไอ้เยตินี่มันจับได้หรือเปล่า ผมไม่รู้นะครับ มันมีเพศด้วยเนาะ นี่เพศเมีย ไปดีกว่าเดี๋ยวมันตีเรา เฮ้ยเข้ามาตรงนี้เหมือนจะมีหนาวนิดนึงนะครับ โอเค จะรอดหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย มา ตามมาเรื่อยๆนะครับ โอ้ในส่วนของตรงนี้มีแสงส่องมาด้วย ค่อนข้างจะสวยเฮ้ย ตรงนี้เหมือนมันเป็นบั๊กนะครับที่มาถึงปุ๊บมอนหายไปเลยเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับมือไปโดนสายหูฟังเนาะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง โอเคมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวรอ stamina แป๊บหนึ่ง เดินไปบ่นไปนะครับตอนนี้เราไม่หนาวเนาะ ถึงจะไม่หนาวแต่ก็จะตายแล้วนะ โอเคเดินมาทางนี้เลย สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ดรอปแดงเนาะตรงไปจะเป็น artifact นะครับเลี้ยวขึ้นข้างบนจะเป็นดรอปแดงเนาะเลี้ยวซ้ายขึ้นข้างบน มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ครั้งแรกเราจะได้หรือเปล่านะครับ โอเค เรามาตรงนี้ก่อนเนาะ drop แดงจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ มันจะ drop อยู่ตรงนี้เนาะ นี่ไง ปึ๊บ สำหรับคนที่จะมาฟาร์มนะครับ ก็มาเริ่มจากตรงนี้เลยเนาะ โอเค มาวางเลย มันแล้วแต่คนนะครับ เพราะว่าบางคนเขาก็โดดข้ามมาเนาะ แต่ว่าผมจะวางนะครับ เพื่อ ความปลอดภัย ของชีวิตและทรัพย์สินนะครับ
มาครับทุกคนหลังจากที่ผมต่อแพลตฟอร์มเนาะผมก็เอาต่อแค่นี้แหละ เพราะว่าบางทีมันอาจจะไปบัง ไอ้ตัวนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าไปวางอะไรใกล้ๆมันเนาะมาเรามาดูวิธีการปั๊มกันเลยนะครับ ว่าเขาปั๊มกันยังไงเนาะ โอเคงั้นเราข้ามไปเลย มาขั้นตอนแรกนะครับ ออกเข้าเกมใหม่นะครับ ไปกันสดๆเลยเนาะ ทำตามได้ก็ได้นะครับ เปิดคลิปไปทำตามไป โอเค พอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราวิ่งเลยเนาะ ปึ๊บเลี้ยวลงมาตรงนี้นะครับ มาเลยยาวมาเลยตรงนี้ โอเค วิ่งมา แล้วก็มีสัตว์เกิดนะครับ ให้เราเลาะทางซ้ายเนาะ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับตรงนี้ ปึ๊บ เราก็จะมาจ้าเอ๋กันอีกทีนะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็กระโดดมาเอานะ ได้อะไรปึ๊บ ได้ของไม่ดีนะครับ เกลือมากโอเคออกเข้าใหม่อีกทีนะครับ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเรียงๆชิวๆนะครับ สำอะไรล่ะสำหรับสไตล์เราโอเค เมื่อกี้แกล้งนะครับ โอเคมาตรงนี้ปึ๊บ ลงมาตรงนี้ โอเคไม่ต้องต่ออะไรมากมายนะครับ ไปได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราอย่าวิ่งไปเร็วนะครับ พยายามวิ่ง ให้ช้าๆนิดนึงนะครับ จะได้ ทันเวลาที่มันเกิดพอดีเนาะ เพราะว่ามีการหน่วงเวลาด้วยนะครับ การเกิดของมัน นี่มา โอเค เดี๋ยวเอาอีกสักรอบเนาะ ปึ๊บ ได้คอร์สโบนะครับ รอบนี้ไม่ดีเลย มาตรงนี้แล้วก็ออกเข้าใหม่ ปึ๊บ ออกเข้าออกเข้าหลายรอบนี่เวียนหัวแล้วเนี่ย นี่จอขาวมาเลยตรงนี้เนี่ย โอเค ปุ๊บมาถึงตรงนี้รีบวิ่งเลยนะครับ กลัวแล้วกลัว มาปุ๊บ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  ตรงนี้ปุ๊บโอเค รักษาระยะนะครับ อย่าทำความเร็วเกินไปโอเค ปึ๊บมาตรงนี้ เรามาอ้อมๆนิดหน่อยโค้งๆนิดหน่อยนะครับจึ๊บมา โอเคเล่นไปเรื่อยเนาะ เฮ้ยเสียงอะไร มาถึงตรงนี้ artifact ก็เกิดเหมือนเดิมนะครับเราก็พุ่งไปเลยเฮ้ยถึงไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ยเฮ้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 ย โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับไอ้เจ้าการปั๊ม artifact แดงเนาะ ถ้าเกิดใครชอบใจนะครับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะถ้าเกิดใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอลาไปก่อนวันนี้บ๊ายบาย มาเกิดตรงนี้เลย